สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม GreenEzqelusia นะครับผม พบกันบ่อยจริงๆ แล้วก็วันนี้เรามาในนามคนรีวิวนะครับผม แน่นอนครับว่าวันนี้ตั้งของขนาดนี้ โชว์ขนาดนี้คงไม่ต้องบอกกันแล้วว่าเรามากันในเรื่องอะไร อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน วันนี้เรามาพบกับ Logitech G ห้าหนึ่งห้า LightSpeed นะครับผม เป็นคีย์บอร์ดตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Logitech G นะครับ และแน่นอนครับว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมึบ มีสองสีขาวกับดำ ซึ่งเขามาในคอนเซปต์นะครับผม Low Profile High Performance นะครับผม บอกก่อนเลยนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ได้แอบใช้แล้ว ผมให้สักระยะเวลาประมาณสัก สองสาม วันระยะสั้นๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเอาตรงๆจากใจจริง ไม่เคยใช้คีย์บอร์ดแนวนี้เลยมานานแล้ว คือถ้าเราย้อนยุคกลับไปเนี่ย แล้วผมได้เคยจับคีย์บอร์ดทรงๆเนี้ยมันจะเป็นมันจะให้ feel แบบอ่า feeling ผมอะนะ มันจะคล้ายๆเหมือนเหมือนคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กหรืออ่าคีย์บอร์ดตัวเรียบๆสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นคีย์บอร์ดแบบสมัยร้านเกมสมัยก่อนที่ผมได้เคยจับ ซึ่งมันมันราวๆประมาณสิบกว่าปีแล้วอะเออไม่ได้จับมันมานานมาก ซึ่งกลับกันนะ ผมใช้ใน feeling ปัจจุบัน เออมันก็เฟี้ยวดีนะ ไปอีกแบบหนึ่งเออเมื่อเทียบกับอ่าคีย์บอร์ดทรง TKL ทั่วไปที่ผมเคยใช้เนี่ยที่ตัว body เขาจะแบบว่าเป็นทรงสูงหน่อยอะถ้ามองมองง่ายๆก็คือ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดทรงบาง กับคีย์บอร์ดทั่วไปก็คือจะเป็นคีย์บอร์ดทรงสูงสูงหน่อย ปุ่มมันก็จะมีความแบบว่าสูงขึ้นมาหน่อย feeling การกดมันจะคนละแบบเลยนะ แล้วแต่คนชอบว่ะ ซึ่งถ้าเราใช้คีย์บอร์ดพวกเนี้ยเนี่ย เห็นปะ ด้วยความด้วยความที่มันเป็นแบบความบางอะเนาะมันจะมีพวกแบบการซับเสียง หรือ feeling การกดซึ่งตัวเนี้ยมันก็ tactile อะนึกออกไหมสวิตช์ของ Logitech G ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัว tactile เมื่อเทียบกับตัว TKL ที่ผมใช้เนี่ยทั้งทั้งที่ว่ามันคือสวิตช์ตัวเดียวกันนะมันจะมีความต๊อกกว่ากับคีย์บอร์ดที่ผมใช้ ซึ่งมาเทียบกับตัวเนี้ย เห็นไหมเออเดี๋ยว ผมขอเทียบนิดนึง อ่ะเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า Logitech G เนาะ มันจะเป็นเห็นไหมมีความต๊อก ซึ่งมันคือ tactile เหมือนกันนะเว้ย เนี่ยแล้วเราลองลองลองมาเทียบความสูง และนี่คือสีมาเจนต้านะครับรอบนี้เราไม่ขายดีนะ เรามารีวิวตัวนี้ <laughs> อันนี้ให้เทียบความบางกันดูเว้ย เห็นปะ เนี่ย feeling ความบางมันค่อนข้างต่างกันมากๆ แม้กระทั่งตัว body หรือโดยเฉพาะตัว keycap เห็นปะ ความสูงความต่ำอันนี้มันจะเป็นแบบความแบบบางไปเลยอ่ะ เออ มัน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 แปลกใหม่ดี มันก็เปิดเปิดมุมมองในการใช้ใหม่ๆดี คือที่ผมยังไม่ได้เข้าสู่ช่วงการรีวิว detail ต่างๆ เนี่ย ผมอยากเปิดหัวเรื่องด้วยความที่มันแปลกใหม่สำหรับผม อ่ะ เนี่ย ปุ่มการใช้งานก็ครบถ้วนเนาะมันจะมีปุ่มก็ตามเขาเรียกว่าคอนเซปต์ LogitechG มันเป็นคีย์บอร์ด Gaming Gear อยู่แล้วมันก็จะมีพวกปุ่มเกมเมอร์นะครับ game mode มันจะกดปุ่ม Windows ไม่ได้อะไรพวกเนี้ยล็อกปุ่ม Windows สำหรับคนที่แบบชอบเล่นคีย์บอร์ดแล้วเราแข่งเกมแล้วเราชอบไปกดโดน มันคือปุ่มที่ทำร้ายเกมเมอร์นะครับ ส่วนปุ่มที่ สอง ก็จะเป็นอ่าเรียกว่าอ่าการเสียบใช้งานมันเนาะ มันก็จะเป็นอ่าบลูทูธอ่าเป็นตัว Lightspeed นะครับ ก็คือตัว Wireless นั่นเองกับตัวเสียบสายนะครับ สามารถต่อได้เหมือนกัน สาม ตัว แต่สิ่งที่น่าสนใจของคีย์บอร์ดตัวนี้เลยเนี่ยคือความบางของมัน แล้วก็การตอบสนองของการใช้งานของมัน feeling การใช้งานมันก็แบบผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลเอ่อต่อ เขาเรียกว่าไงดี คีย์บอร์ดที่ผมเอามาเปรียบเทียบเมื่อกี้ตัว ที เค แอล ใช่ไหมตัว G Pro เนี่ย G Pro G Pro X เนี่ยมาเทียบกับตัว G ห้าหนึ่งห้า เนี่ย feeling การใช้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นเหมือนความชอบกับความถนัดของเราเลย ใครที่ชอบแบบสไตล์แบบคีย์บอร์ดแบบปุ่มบางๆ ตัว body บางๆ แต่โอเค ถ้าเราพูดกันถึงความเป็นจริง เกมเมอร์ส่วนใหญ่จะมีภาพจดจำกันที่ว่าคีย์บอร์ดเนี่ยปุ่ม key keycap เนี่ยมันจะสูง ตัว body จะสูงเพื่อให้แบบว่าเหมือนมือเรามันจะอย่างเงี้ยมีความเชิดขึ้นหน่อยถูกไหมซึ่งมาใช้แบบเนี้ยเออมันก็อีก feeling หนึ่งผมก็ใช้ได้นะเออกับการผมไม่ได้มีปัญหากับการใช้คีย์บอร์ดทรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเข้าในเรื่องของ detail เจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ว่ามันมีอะไรบ้าง สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ detail ต่างๆของคีย์บอร์ดตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกัน ซึ่งวันนี้ผมจะลอง test คีย์บอร์ดตัวนี้กับเกม ซี เอส โก ให้ด้วย ซี เอส สอง นะครับ ว่า feeling การกดใช้การเล่นมันเป็นยังไง feeling มันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยกดให้ดูเพราะว่าผมได้ใช้มา สอง วันต้องบอกเลยว่าสัมผัสไม่แตกต่างเลย เออมันใช้ได้จริงๆ มาเรื่องแรกเลยแล้วกัน detail ส่วนแรกเลยนะครับ ก็คือคีย์บอร์ด Logitech G ห้าหนึ่งห้า ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด สอง สีเนาะอย่างที่ผมพูดไป นี่คือตัวสีขาวนะครับ ตัวสีขาวเนี่ย body ก็จะมีความแบบเรียบง่าย ดูคลาสสิก ดูสวยงามนะครับ ด้วยความเอ่อ LogitechG เนี่ยเขาจะมี feeling เหมือนว่าถ้าเป็นสีขาว ส่วนใหญ่เขาจะตัดด้วยสีเทาเห็นไหม ผมคิดว่ามันเพื่อความไม่กลมกลืนจนเกินไป จนมันขาวจั๊วะไม่ได้มีอะไรมาตัดสี อืม ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปก็คือกับตัวเมาส์ตัวล่าสุดก็คือเมาส์ตัว G สามศูนย์เก้า นะครับ ซึ่งตัว body เนี่ยที่เป็นเมาส์ตัวสีขาว มันก็จะมีสีเงินตัด อ่า ก็ผมมองผมมองว่ามันคงเป็นดีไซน์เขา แล้วก็ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องตัวสีดำกันดู feeling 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 ตัวสีดำเนี่ย เห็นไหมมันจะมีความตัดเหมือนกันถ้าเป็นตัวของคีย์บอร์ดตัวนี้ G ห้าหนึ่งห้า คือตัวดำข้างล่างเนี่ย มันให้ feeling แบบว่า อ่า มันจะมีดูมีความดำ ดำแบบหยาบหยาบดำด้าน แล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าไงเหมือนเม็ดทราย เข้าใจ feel ปะตรง keycap ใช่ปะซึ่งเขาตัดกับตัว body ข้างบนเนี่ย ให้มันเป็น feeling มันไม่ได้ดำจ๋า มันดำออกเทาๆ จริงๆมันเป็นกึ่งๆ แบบว่าเทาไปในทางดำ get ใช่ไหม เพื่อตัดสีกัน เออ ผมมองว่ามันก็เป็นความลงตัวของตัว body keyboard ตัวนี้ ในเรื่องของสีสันนะ ส่วนตัวสี อาร์ จี บี และพวกนี้มันก็สามารถปรับได้เยอะ ก็มาพร้อมกับ Light Sync อาร์ จี บี นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าแสงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ ตัวแสงที่มันแสดงออกมาตรง keycap เมื่อเทียบกับตัวคีย์บอร์ดตัวอื่น ตัวนี้มันจะมีเอกลักษณ์ของมัน feeling การมอง ความสว่าง แสงต่างๆ อ่ะกับตัว body มันจะค่อนข้างดูแบบกลมกลืน แล้วก็ดูสวยงาม และแน่นอนครับว่าอ่ะถ้าเราให้เห็นกับตัวสีขาว เห็นไหมอ่า มันจะเป็น feel อาร์ จี บี ที่มันแบบ มันไม่ได้จ๋ามากอ่ะ มันจะค่อนข้างกลมกลืนไปกับตัวสีคีย์บอร์ด แต่แน่นอนครับ ก็เหมือนเดิม ฟังก์ชันตัว อาร์ จี บี เนี่ย มันสามารถปรับสีได้เยอะมากในตัว driver ของเขา ก็ใครที่ชอบสีแบบไหนก็แค่เพียงแค่เข้า driver ไปปุ๊บ แล้วก็สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบ แล้วแต่เราชอบ มาต่อกันในเรื่องของสวิตช์นะครับผม สวิตช์ตัวนี้น่ะจะเป็น tactile อย่างที่ผมพูดไปก่อนอันนี้เนาะ แต่แต่ใช้คำนี้นะ ต่อให้ตัวเนี้ยมันจะเป็นสวิตช์ tactile จริงๆ แต่เสียงที่เราได้ยินด้วยความที่ body ตัวนี้มันบางเพียงแค่ ยี่สิบสองมิลลิเมตร มันบางมากๆครับ เขามาพร้อมกับตัวชั้นโฟมลดเสียงที่มันมาจากตัว body ข้างในนี้ อย่างพวกคีย์บอร์ด custom เนี่ยเราจะเข้าใจกันเนาะ ก็คือตัวซับเสียงนั่นเอง โฟมที่อยู่ข้างในเนี่ยสวิตช์ตัวเดียวกันแต่การได้ยินต่างกันนะครับ นี่ลองฟังดู ด้วยความที่มันบาง แล้วก็มีตัวชั้นโฟมที่เอาไว้ทำให้เสียงที่สัมผัสที่เราได้ยิน เสียงที่เราได้ยิน feeling การกดมันจะแบบ ค่อนข้างเบา ฟังนุ่มหู อ่า ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปุ่มกดเนี่ยมันจะเป็นตัว พี บี ที ปุ่มกดคือตัวนี้ keycap นั่นเองอ่ะ คือ feeling ของของมันอ่ะ มันจะทำให้แบบบางทีเรามีเหงื่อออกเยอะๆ คราบมันจะไม่ค่อยติด ติดยากกว่าเดิมหน่อย สัมผัสกดนิ่ม ทนทาน คือไม่กดแล้วไม่เจ็บนิ้วอะคำว่านิ่มของผมคือไม่เจ็บนิ้วอะ feeling การกดอะเมื่อเทียบกับเอ่อคีย์บอร์ดตัวอื่นๆเนี่ย ตัวนี้มันจะมีความแบบค่อนข้างที่ด้วยความมันบางเนาะ มันเลยแบบเหมือนเรากดลงไปปุ๊บ แล้วมันนุ่มไปกับนิ้วเราอะเออ มันจะไม่ค่อยมีความแบบมุมไหนที่มันบาดนิ้วเรา feeling การกดมันจะ feel แบบสบายๆ ทนทาน แล้วก็รอยนิ้วมือก็ไม่ค่อยไม่ค่อยติด อืมทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็เจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะมีพวกฟังก์ชันการปรับ key control ต่างๆ ก็คือพูดง่ายๆ สามารถเซตปุ่มไหนว่ามันจะทำอะไร เราอยากจะให้ เอฟ แปด ทำอะไร แล้วก็เอ่อในเรื่องของปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถ modify ได้หมดเลย สามารถแก้ไขได้หมดเลย custom ได้หมดเลย ได้อ่ะเดี๋ยวผมผมให้ดูในนี้ก่อนในจอเนาะ เพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือผมเปิดตัว driver ไว้ เดี๋ยวเราลองปรับแสงให้ดูดูตัว Light Sync เนี่ยก็คืออ่ะผมยกตัวอย่างนะ สมมติผมจะปรับแสงอ่ะปรับโหมดอันนี้นี่นี่โหมด Fix โหมด Fix ก็คือโหมดที่มันจะเป็นแสงอันเดียวอ่ะ เห็นเนาะตัวคีย์บอร์ดอ่ะ เปลี่ยนต่อ Color อ่ะเนี่ย ปรับไปเรื่อยๆ เป็น wave เห็นไหมก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ปรับอะไร แสง การปรับตัว Key Control เพื่อนๆก็แค่ตัวโหลด driver Logitech G Hub ขึ้นมา หลังจากโหลดมาเสร็จปุ๊บ ไม่ว่าจะปรับแสง เซตปุ่ม ทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถ custom ได้หมดเลยในตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ นะครับและแน่นอนครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับสามารถชาร์จไฟเนี่ยอยู่ได้นานถึง สามสิบหก ชั่วโมงสำหรับใครที่ใช้ตัว wireless คือต้องบอกก่อนนะว่าคีย์บอร์ดสมัยเนี้ยอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเราย้อนยุคไปเมื่อเมื่อก่อนเมาส์ wireless เอ้ยพี่ครับเออมันยังแบบมีความ delay หรือว่าเมาส์ที่มีสายอะไรอย่างเงี้ยมันจะยังมีความ delay แตกต่างกันไหมคือปัจจุบันเนี่ยเมาส์ไม่มีแล้วและแน่นอนครับคีย์บอร์ดก็ไม่มีเหมือนกันเพื่อนๆสามารถใช้ตัว wireless ได้แล้วนะครับและแน่นอนครับเซนเซอร์ของทางเอ่อเรียกว่า LogitechG เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไร้สายที่เป็นตัวหูฟัง wireless เมาส์ wireless คีย์บอร์ด wireless เพื่อนๆสามารถใช้ได้ไม่มีการ delay แล้วนะอืมไม่จำเป็นต้องใช้มีสายนะครับก็เราใช้สายเพื่อเสียบชาร์จแบตพอที่เหลือใช้ wireless ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมีสายให้เกะกะด้วย ตามนี้นะมาครับถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับไป test กับเกมเคาน์เตอร์กัน Go let's go เราเรียกว่าลืมไปข้อหนึ่งก่อนจะเล่นพอดีอะดิแล้วผมตั้งค่าไว้พอดีสำหรับตัว body นะครับของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ G ห้าหนึ่งห้า นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครเนี่ยบางทีอ่ะด้วยความที่ body มันบางแล้วมันก็เพียวเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีความต่ำค่อนข้างเยอะทีเนี้ยผมอะเซตไว้ตั้งแต่แรกแล้วแล้วผมก็ลืมนี่ ตัว body ข้างหลังเขานะครับจะเป็นตัวสีเทาซึ่งผมอะเซตการตั้งค่าให้มันสูงขึ้นนิดนึงอ่ะมันจะมีทั้งหมดสองชั้น มันจะมีแบบนี้ก็คือถ้าเราตั้งใช่ไหมมันจะค่อนข้างสูงอันนี้ถ้าถ้าถ้าดูมุมเนี้ยอันนี้ มันจะค่อนข้างสูงเนาะมันจะสูงค่อนข้างมากผมอะรู้สึกว่ามันสูงไปแต่ถ้าสมมติว่าปิดไปเลยก็ต่ำไปผมก็เลยเอาตัวกลางเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้มันสูงขึ้นมานิดนึงเป็นตัวเล็กๆแค่นี้แล้วพอเราตั้งปุ๊บท่า body การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้อ่า เกิดไปแล้วนะครับผมอีกหนึ่งฟังก์ชันครับ โอ้โหคมจัด เป็นไง หลังจากที่เราได้เห็นคร่าวๆมา จริงๆก็ detail แทบครบครบถ้วนแล้วนะสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ G ห้าหนึ่งห้า นะครับ LightSpeed ต้องบอกก่อนเลยว่า Feeling ฟังก์ชันการใช้งานก็ครบถ้วนนะครับ อย่างที่ผมบอกสายเกมเมอร์ก็ครบปุ่มปุ่ม game mode อะไรอย่างเงี้ยข้อสำคัญที่แบบว่าพวกนักแข่งเกมต้องใช้กันนะครับ แล้วก็ Feeling การกดสำหรับเกมเคาน์เตอร์ไม่มีปัญหาใดๆ เล่นชิลสบาย ก็ส่วนตัวผมผมไม่มีปัญหานะ เรื่องคีย์บอร์ดตัวนี้ทรง body ผมอาจจะเป็นคนที่อืมไม่รู้ดิ ไม่ได้ fix กับคีย์บอร์ดมากมั้ง ผมเลยใช้ได้ทั้งบาง แล้วก็ใช้ได้ทั้งสูง ก็ feeling การใช้ผมรู้สึกปกตินะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับ ใครที่อยากจะจับจองเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ G ห้าหนึ่งห้า LightSpeed นะครับ Low Profile High Performance นะครับ ราคาเพียงแค่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เรียกว่าคีย์บอร์ดตัวท็อปแล้วนะครับ ใครที่ชอบ body แบบนี้ ชอบฟังก์ชันแบบนี้ แล้วก็ชอบความที่มันดู high-end และแบบใหม่นะครับ หวังว่าเพื่อนๆ จะจับจองกัน แน่นอนครับ วันนี้ผมมีทั้งสองสีให้ได้ลองใช้แล้ว ผมจับจองแล้วเพื่อนๆ อย่าลืมจับจองกันนะครับ ฝากคีย์บอร์ด LogitechG หรือแบรนด์ gaming LogitechG ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และทิ้งท้ายไปกับคีย์บอร์ดตัวนี้ Logitech G ห้าหนึ่งห้า LightSpeed Low Profile High Performance ด้วยนะครับ See you นะจ๊ะ หวังว่าจะชอบกันครับผมขอฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมว่าเสื้อตัวนี้น้องๆหลายคนนะครับ ทักมาบอกว่าเสื้อสวยมาก แล้วพี่มีข่าวดีมาฝากนะครับ รอติดตามในแฟนเพจนะครับ จะมีแจกเสื้อตัวนี้ กิจกรรมจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามในแฟนเพจช่วงไหน ผมยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวไปขอคิดกิจกรรมก่อน หลังจากที่คิดได้แล้ว เพื่อนๆอย่าลืมช่วงนี้ติดตามในแฟนเพจไว้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับว่าอยากได้เสื้อตัวนี้กันไหม แล้วพบกันกับกิจกรรมด้วยนะครับ บ๊ายบาย